เสื้อแบบว่าเลิศมาก พี่นาทีสวัสดีค่ะ ทุกคนขอบคุณมากนะ วันนี้ขึ้นดึกอยู่ทุกคนมันเป็นที่โรงเหล้า ได้เลย ไม่แน่ใจเลยค่ะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้บอสต้องบินกลับขอนแก่นแต่เช้า เด็กๆน่าจะเดินทางแล้ว แต่บอสน่าจะออกตอนช่วงบ่ายๆค่ะ อร่อยค่ะกินมาม่า ขอบคุณทุกคนที่ทักมาเด้อหลายๆคนเป็นห่วง แต่ว่าไม่เป็นไรแม่แซม ไม่เป็นไรแม่แซม แม่แซมก็พูดไปตามเหตุและผลเกิดขึ้นในค่ายเนาะเป็นเรื่องปกติแต่แม่แซมคิดว่า FC คนเข้าใจอยู่แล้ว แล้วก็ บอสก็มันเป็นแบบนี้ เล่าให้บอสฟังอยู่บอสว่าบอสทราบบอสเห็นอยู่แม่ ก็แต่ว่าก็ดีอยู่ที่แม่ได้พูดออกมาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความจริงที่มันเกิดขึ้น ต่อไปก็อย่าดราม่ากันเด้อ คอยสนับสนุนพวกเราแล้วก็คอยดูวันเปิดวงพวกเราเป็นยังไง บอสยังไม่ตื่นค่ะแม่แซมได้นอนแล้วนะคะเมื่อคืนนอนเร็วอยู่ เสร็จคอนเสิร์ตกลับมามานั่งเคลียร์งานคุยกับบอส <laughs> เปิดดูคลิปคอนเสิร์ตที่ผ่านมาของเรา แล้วแม่แซมก็เข้านอน แบบหิวข้าวแต่ว่าง่วงก็เลยกินยาแก้แพ้นอนนะคะ มีไลฟ์สดนะคะ พี่ธัญญามีไลฟ์สด ทักไปซื้อบัตรเปิดวงได้เลย นะคะดูออนไลน์ได้เลยนะคะ แม่แซมกินมาม่า2ห่อยาสีฟัน มาสิ้นเดือนนี้พี่บีบีน่าจะเข้าสิ้นเดือนนี้นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่อัน เดี๋ยวตอนช่วงบ่ายตื่นแล้วก็จะเข้ากรุงเทพเลยนะคะ ไปที่บ้านรังสิตก่อน ก็วันนี้งานที่โรงเหล้าพระราม2เสร็จแล้วอะวันพรุ่งนี้บอสต้องบินแต่เช้าเพราะบอสอยากไปหาเด็กๆอยากไปดูภาพรวมว่าเป็นยังไงแล้วบอสก็จะบินกลับมาไฟค่ำเลยวันพรุ่งนี้ไปกลับ แม่แซมก็จะไปรอรับบอส ที่สุวรรณภูมิแล้วก็จะเลยออกไป จันทบุรีเลย สวัสดีค่ะพี่อู พี่เมย่าสวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ ไม่ได้ไปทำสีผมเลยทุกคน แม่แซมไม่ปลุกบอสก็ <laughs> เพราะ 4-5 วันที่ผ่านมาบอสได้นอนวันละ 2-3 ชั่วโมงก็เลย วันนี้ตอนกลางวันไม่มีงานใช่ไหมก็แบบให้แกนอนเต็มที่พักผ่อนเต็มที่ชาร์จแบตเต็มที่เพราะว่า วันพรุ่งนี้แกก็จะลุยไปเช้ากลับดึกกว่าจะถึงจันทบุรีก็ตี 2 ตี 3ทีเนี้ยต้องตื่นเช้ามาแต่งหน้าทำผมเพื่อร่วมงานทรูปอีก สวัสดีนะคะพี่ปู พี่กุลธิดาสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลย ได้มาอยู่นะพี่แนนนี่คิวเดือนตุลาออกแล้วพี่แนนนี่ลองเช็คดูพฤศจิกายิ่งแน่นกว่าตุลาอีกพฤศจิกาเต็มเดือนปุ๊บเลยทุกคน สวัสดีพี่เจมส์พี่บัวทองสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะเมื่อคืน แกได้พักผ่อนเหมือนที่แม่แซมบอกอ่ะให้แกได้นอนเยอะๆ สวัสดีค่ะน้องเก่งใช่ช่วงนี้บอสจะเหนื่อยหน่อยนะคะ อ๋อเดี๋ยวแม่แซม recheck ให้ที่ไปอัดรายการเนาะแล้วเราจะแจ้งกันอีกทีหนึ่ง ตอนเช้าอ่ะพี่เหมียว คือตอนเช้าอ่ะจะอยู่ที่จันทบุรีก่อนเป็นงานบ่ายพอจันทบุรีเสร็จค่อยมาฉะเชิงเทราสำหรับบอสยูริแล้วก็เจนนี่มี3คน เป็นงานแฟชั่นโชว์ในห้างโรบินสันจันทบุรีนะคะ น้องมาแสงจันทร์พระราม2ใช่แล้วค่ะ <laughs> รีบกลับไปเติมเบนซ์ กินข้าวใช่ไหม <laughs> ไม่จะกินมาม่าทุกคนฝากดูแลพี่บ้านด้วยนะขอบคุณมากค่ะเต็มที่ค่ะพี่เจมส์ ได้ค่ะพี่เกสร แสงจันทร์เดี๋ยวพี่แซมเช็คให้นะพี่อ้อแอ ไม่แน่ใจว่า4 ทุ่มหรือ6 ทุ่มนะคะขอบคุณค่ะไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์เลย พี่กิมสวัสดีค่ะเจ๊ไก่สวัสดีค่ะ เพิ่งมาเมื่อกี้ค่ะเจ๊ไก่ <laughs> เชียร์คู่นี้บอก อุ้ยน่ารักจังเลยพี่อ้อยไปเจอกันที่แสงจันทร์เด้อ โรงเล่าแสงจันทร์พระราม2เมื่อคืนไม่ได้เล่นน้ำเลยมีแต่นัตตี้กับบอสแล้วก็น้องบาสนะคะลูกบาส ไม่ได้กลับค่ะเจ๊ไก่คืนนี้เด็กๆนอนกรุงเทพ พรุ่งนี้เด็กๆก็นอนที่บ้านรังสิตของบอสรอไปงานวันที่4เลยนะคะ บอสยังไม่ตื่นนะคะรออีกแป๊บ ใช่แล้วพี่แป้ง น้องเก่งขึ้นเด็กๆเก่งขึ้นนะคะหลายๆคน ทำไมเราถึงเห็นพัฒนาการของนางเพราะนางเริ่มต้นจากศูนย์ไง คนอื่นเขาเริ่มต้นมาแล้วแล้วก็มาต่อยอดใช่ไหมแต่นางก็ค่อยๆพัฒนาค่อยๆเริ่มต้นมาใหม่ มันก็เลยเห็นชัดเจนประมาณนี้แหละ แน่นอน <laughs> เดี๋ยวกินเสร็จแล้วไป เก็บของเก็บเสื้อผ้า ไอ้ที่นี่เขาทำ เป็นเหมือนแบบ ชุดอาหารลอยน้ำมาให้อ่ะ ให้เรา ลงไปลอยน้ำแล้วก็ถ่ายกับอาหาร แอบอยากลงไปอยู่เดเนาะ ใช่ทุกคนนะคะก็เหมือนเป็นเหมือนลูกแหละมันเป็นหน้าที่เราที่เราต้องดูแลเด็กๆได้คุยกับใครเป็นส่วนมากบางครั้งเด็กๆก็จะทักมา ลีโออย่างเงี้ยคุยกันบ่อยลีโอสแตมอย่างเงี้ยกล้องอย่างเงี้ย กล้องจะชอบเวลาแม่ไปทำเสื้อผ้าให้บอสนั่นซื้อมาเลยอันไหนมันคือผมเราจะมาเบิกกับผมเด้อกล้องบอก หาชุดให้ผมออกวงใหญ่หน่อยแม่เนี่ยกล้องบอก กินมาม่าแบบว่าเอาลิ้นเลียลืดเลยแม่เป็นพรีเซนเตอร์หน่อย สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีนะคะ ช่วงนี้เริ่มร้องได้แล้วนะคะแต่ว่ายังไม่เต็มที่ให้น้องกักไว้ก่อนนะคะแต่ว่าก็ดีขึ้นตามลำดับทุกคน <laughs> พี่นุ่นขอบคุณ ไหวค่ะได้นอนเยอะเลยวันนี้ ได้นอน6 ชั่วโมงเลยวันนี้ ขอบคุณค่ะ สดร้อนๆมีแหงดีทุกคนเวลาตื่นมา วันนี้ครูเข้าครบเลย ทั้งโชว์ของลีโอซีแกมโชว์ของเด็กคุณครู3 คนเข้าดูเด็กๆมันใกล้วันแล้วทุกคนมาอีก5 วัน มันต้องเหลือ run through run เสื้อผ้า แล้ว run หน้าผม มันจะเป็นการ run หมดเลยทุกอย่าง วิ่งขึ้นลงเวทีทางไหน ใครเป็นคนที่ส่งอุปกรณ์ให้การหยิบจับเนี่ยมันจะเป็น pattern หมดเลยเพราะมันเราคือโชว์โชว์หนึ่งอะ เราไม่มีลำเรื่องเนาะเพราะเราไม่ใช่หมอลำหมู่แต่ว่าเราเป็นโชว์เลยโชว์ปุ๊บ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 ทุกอย่างคือต้องลงตัว <laughs> วันที่5รอบสื่อเราได้เห็นอยู่ค่ะแต่ว่าก็จะได้เห็นเป็นน้ำจิ้มนะคะ พรุ่งนี้โตเกียวไม่ได้ขึ้นอีสานนครศรีนะคะเพราะว่า ฝั่งหนึ่งซ้อมฝั่งหนึ่ง ออกทัวร์คอนเสิร์ตแต่ก็จะมีตัวแทนนะคะไปแสดงความยินดีนะคะ ตื่นเต้นแทนเด็กๆจริงๆพี่ลักกี้ โชว์แต่ละคนอ่ะบอสตั้งใจมากๆ ก่อนจะได้โชว์เรามานั่งวางแผนกันนะ ว่าใครเข้ากับเพลงไหนใครทำอะไรได้ใครมีความสามารถยังไงเราต้องชูความสามารถนั้นเขาออกมาอย่างเงี้ยค่ะ รอดูเลยจะไม่ผิดหวังนะคะ พี่ยุพาสวัสดีค่ะ <laughs> มาม่าอีกแล้ว พรุ่งนี้มีคอนเดี่ยวน้องสแตมด้วยนะทุกคน อย่าลืมให้กำลังใจนางสแตมก็คุยกันบ่อยมาก นางจะเป็นคนที่ recheck กับแม่แซมตลอดว่า แม่ชุดนี้ออกงานวันนี้ได้ไหมเหมาะสมไหมคะ เพลงนี้เป็นยังไงบ้างยังไงบ้างอะไรเงี้ยคุยกันเรื่อยๆคุย ทั้งพ่อสแตมอ่ะก็คุยกันแบบเพราะพ่อสแตมเขาไปช่วยงานที่ฟินคลับใช่ไหม บัตร EB 55เราน่าจะขายแล้วนะทุกคน ทุกคนเอ็นดูเด็กทุกคนเลยในค่ายเพราะว่าเด็กๆทุกคนเป็นเหมือนครอบครัวแหละมันเป็นหน้าที่ของแม่แซมที่ต้อง ช่วยบอสแบ่งเบาภาระ ดูแลเด็กๆเสื้อผ้าหน้าผมเด็กๆคนไหนได้ไม่ได้เหมือนบีฟอาร์มกับน้ำอย่างเงี้ยน่ารักนะมีเพื่อนร่วมงานที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งเลย น้องอาร์มน้องน้ำจะเป็นคนที่รับฟังความคิดเห็นแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงนะทุกคนเพราะนางจะเป็นคนที่ดูแลหน้าผมเด็กตรงๆใช่ไหมโดยตรงจะขึ้นรถตู้กับเด็กน้อยอะไรเงี้ยเราบอกว่าแบบเนี้ยไม่ได้หนูต้องบอกเด็กๆเลยว่าแบบนี้ภาพเขาต้องออกมาประมาณนี้อะไรเงี้ยเขาทำตามหมดเลยทุกคน อ๋อได้เลย สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยที่เพิ่งเข้ามามาเม้าท์มอยกันตอนเที่ยงทุกคน กับแม่แซมกินมาม่า ที่นี่เขาก็จะมีอาหารมาให้นะเดี๋ยวแม่แซมพาไปดู มันเป็นชุดลอยน้ำ มาอีกแล้ววันนี้ น่ากินน่ากิน นี่แหละทุกคน สรุปเมื่อวาน ประตูปิดได้ <laughs> อย่ามีดราม่ากันนะ ช่วงนี้เรางดดราม่าช่วงนี้พลังโตเกียวจะต้องผนึกกำลังกันนะคะ ผนึกกำลังกันให้กำลังใจเด็กๆกับบอสเปิดวงเพราะบอสค่อนข้างที่จะตื่นเต้นแล้วก็กังวลบอสกังวลมากยอมรับ บอสกลัวมันออกมาไม่ดี กลัว เพราะ FC เราตั้งความคาดหวังไว้กลัวแบบว่า FC ผิดหวัง แกก็เลยค่อนข้างซีเรียสมากวันพรุ่งนี้แกก็เลยบินไปกลับ ใช่ลีโออ่ะมีโชว์สี่ภาค น่าดูมาก เป็นโชว์วัฒนธรรม โชว์วัฒนธรรมที่ใหญ่สุดเลย แรงของเราที่ตั้งแต่ประมาณ3เป็นต้นไปเนี่ยน้องจะไม่ได้เข้ามาแทรก เพราะว่าเราจะทำให้เจ้าภาพ ทั่วประเทศเนี่ยได้เห็นว่า คอนเสิร์ต5ชั่วโมงโตเกียวเนี่ยมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้น อาร์ตแบ็คช็อปเปอร์อย่างเงี้ยจะเป็นเซตที่ ก่อน วันนี้ไม่ดราม่าพี่กีฟ พี่แหม่มสวัสดีค่ะแม่แซมอยู่ที่บ้านพัทยา เป็นพูลวิลล่านะคะ <laughs> ตากผ้าตากผ้า